มื้อสายนี่ค่ะ <laughs> มื้อเช้านี่กินไข่ต้มไปละ ผัดผัก แกงอ่อม ซี่โครงหมู ปีกไก่ นี่ก็มะกรูดสองลูก เกลือนิดหน่อย โซดาหนึ่งขวด <laughs> ชื่นใจ วันนี้แดดดีค่ะ <laughs> เดี๋ยว เมื่อวานสั่งน้องกายไว้ละ กลับจากโรงเรียนก็แวะเปิดสปริงเกอร์เลย เอาเบรกเกอร์ขึ้นเฉยๆ <laughs> ไม่มีฝน ถ้าฝนมาก็ไม่ต้อง วันนี้จะมีของมาส่งอีกเยอะเลย <laughs> ต้นอะไรแต่ไม่อะไร <laughs> นางเอกอยู่นี่ค่ะ <laughs>